สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้นะครับ <coughs> เป็นเลขกลุ่มที่ขอซ้ำ2รอบ ที่บอกว่าซ้ำ2รอบคืออะไร เขาจะขอเลขสลับ เป็นผู้ติดตามที่ติดตามเลขกลุ่ม3ตัวนะครับเลข2ตัวซึ่งถ้าเป็นกลุ่ม3ตัว2ตัวครูเอกจะทำแบบเหมารวมไงอย่างเช่นจะเป็น1551ก็ดูด้วยกันหรือเป็น315513เนี่ยก็ดูด้วยกันเพราะว่าความต่างมันน้อย แต่คราวนี้ครูเอกเคยเกริ่นแรกๆตอนที่ทำเลข4ตัวว่ามันอ่านตามตำแหน่งนะครับพอสลับกันถ้าเกิดว่าตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่4เนี่ยมันห่างกันมากอย่างเงี้ย พอถ้าจะให้มัน <coughs> เหมือนกันเป๊ะๆเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันห่างกันจนเกินไปจน จะอ่านคร่าวๆเนี่ยมันคงจะ ต่างกันเยอะก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขอเลข4ตัวแล้วจะให้มันเหมาเป็นกลุ่มเดียวกันผมว่าขอมา เป็นคู่มาเลยแล้วกันซึ่งเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนะ แต่อาจจะมีครั้งก่อนๆที่แบบเอ้ยขอครั้งนี้เลย เดือน2เดือนแล้วกลับมาขอใหม่แต่เนี่ยคือเขาขอติดกันเลย ก็คือกลุ่มเลขนะครับวันนี้เราพูดถึงเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับก็คือ 3517 นะครับผู้ตั้งชื่อว่ารากฐานปฏิบัติแล้วพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็น7153 ก็คือมันสลับกันนะ ความต่างจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่ม4ตัวแต่ว่ามันสลับแบบสลับกลับด้านกันนะครับซึ่งต่างแน่นอนครับต่างแน่นอนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกลุ่มนี้ก่อนนะครับก็คือ3517นะครับ <coughs> ขอไปครับก่อนอื่นนะครับเราพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็มี3553 1551แล้วก็1771นะครับถ้าอยากไปดูย้อนหลังก็กลับไปดูย้อนหลังได้หรือใครอยากจะดูกลุ่ม3ตัวนะกลุ่ม3ตัวก็ไปดูที่กลุ่ม153351แล้วก็517715นะครับ <coughs> สามารถกลับไปดู <coughs> ขอไปครับ เช้าอากาศหนาว นะครับ ก็สามารถกลับไปดูที่เลขกลุ่ม3ตัวได้นะครับก็ทำไปแล้วทั้ง2กลุ่มนะครับผมโอเค มาเจาะกันเรื่องของตำแหน่งความต่างของกลุ่มวันนี้กับกลุ่มพรุ่งนี้จะต่างยังไงวันนี้รากฐานการปฏิบัตินะครับพอพูดถึงรากฐานวิธีก็คือวิธีการคิดของเขาเขาจะคิดอะไรอะไรจากพื้นฐานทั้งหมดเลย แล้วค่อยไปส่งไปถึงสู่การลงมือทำจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารีวิวกันนะครับขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับคนลงท้ายเลข7ครับส่วนใหญ่แล้วคนจะค่อนข้างกลัว แต่ผมวันนี้ผมขอพูดในมองของมุมดีของคนที่มีเลข7ท้ายก่อนละกันนะครับตัวตนของคนเลข7ท้ายครับจุดดีนะเขาเป็นคนที่เปิดกว้างในทุกเรื่องนะครับ อดทนสูง นะครับแล้วก็ <coughs> เวลาคิดจะทำอะไรเนี่ยมักจะลงดีเทลรายละเอียด ถ้าบอกว่า5นี่ช่างพิจารณาแต่7นี่คือเหมือนเช็คอะ เช็คทุกอย่าง ไม่ใช่แบบว่าแค่มองผ่านๆว่าอันนี้มีอย่างอันนี้มีอย่างไม่ใช่ อันนี้มีแล้วมันครบไหมมีแล้วเป็นยังไงรายละเอียดแบบไหนตึ้งๆ เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่มีเลข7เนี่ยถามว่าเป็นแนวทางสู่การมีสติ ได้ สูงกว่าเลข5ไหมสำหรับผมผมว่า มันสูงตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะคือเขาไม่ใช่แค่ฉุกคิดเขาไม่ใช่แค่พิจารณาเขาต้องแบบว่าหยุดดูอะ สมมติเป็นการขับรถนะสมมติอันนี้มองในเชิงบวกก่อนนะครับสมมติเป็นการขับรถ คือเวลาถึงแยกเนี่ยมันก็ต้องมองซ้ายมองขวานี่เขาจะจอดก่อนเลยปกติถ้าถึงแยกที่มันมีไฟแดงหรือทางแยกอะไรเนี่ยเราก็จะมองแล้วก็จะชะลอแต่อันเนี้ยไม่ได้ชะลอ เขาจอดมองเลย ว่ามันชัวร์ไหมจะขับรถต่อไปได้ยังไงนะครับ จอดไม่พอเวลาที่เราจอดเนี่ยมันจะมีอาการของการที่แบบอาจจะมีรถหลังตามมาไงเขาจะเปิดไฟฉุกเฉินจอดฉุกเฉินตึ๊ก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 เพื่อมองว่าอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่กำลังจอดรถสักพักเนี่ยคือทุกอย่างอ่ะต้องแบบชัวร์สุดๆอ่ะ เขาถึงจะยอมเลี้ยวยอมตรงยอมอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความเป็นเลข7บางคนเราอาจจะมองว่าโหมันดูช่างยุ่งยากช่างอะไรแต่นี่คือมันเป๊ะผมว่าเลข7สำหรับผมนะมันคล้ายหุ่นยนต์ที่เราตั้งโปรแกรมไว้อะว่าจะต้องงี้แล้วเขาจะทำอย่างนั้นตลอดจะไม่มีการแบบใช้ประสบการณ์ชีวิตเฮ้ยอันนี้มันเคยทำมาแล้วประสบการณ์ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนการเจออะไรก็ตามต้องพิจารณาตลอดพิจารณาแบบเจาะวิเคราะห์ตลอดนี่คือความเป็นเลข7นี่คือจุดเด่นนะครับเพราะนั้นพลาดยากคนเลข7ท้ายนี่พลาดยากมาจากทุกอย่างทุกอนูของสิ่งเหล่านั้นที่เจอเลย แต่แน่นอนด้านด้อย <laughs> มันก็เป็นคนละเอียดแบบนี้แหละคิดเยอะคิดมากคิดจริงจังคิดตั้งใจ คิดอะไรที่มันแบบ มันดูแบบ รอบด้านที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลานั้นนะคือ ถ้าเป็นมุมดีนะก็อย่างที่บอกไปแต่ถ้าเป็นมุมด้อยอ่ะ มันก็คิดเยอะคิดมากคิดยากนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ คือถ้าไม่ได้ครบในหัวมันก็จะไม่จบประมาณนั้นนะครับสำหรับคนเจ็ดท้ายนะแล้วสิ่งที่ตามมาก็อาจจะมีทั้งเรื่องความเป็นคนขี้หวาดระแวงเก็บกด นะครับแล้วกลุ่มเลขเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความอดทนสูงใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันเลยอ่ะสมมตินับหนึ่งเขาไม่นับ1 ถึง 10นะ <coughs> เขานับ1 ถึง 100แต่ถ้ามันเลย100แล้วแบบเฮ้ยไม่ได้คิดว่า100เนี่ยมันน่าจะมากพอแล้ว แต่มันมีเรื่องประเดประดังเข้ามาอีกถ้าเกินเนี่ยเขาระเบิด แบบบางขั้นอาจจะเรียกว่าเป็นบ้าอะไรก็ได้ประมาณนั้นอ่ะก็คือแบบโหอะไรเนี่ยไม่ไหวแล้วเหมือนภูเขาไฟระเบิดอะไรประมาณนั้น ก็คือเครียดหนักประมาณนั้นนะครับคนถึงไม่ค่อยใช้กัน แต่ถ้าถามว่าถ้าเราคุมได้นะเราคุมได้เราคุม limit มันได้ให้อยู่เนี่ย ก็เท่ากับเป็นคนที่มีความละเอียดสูงมากนะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข1แนวคิด โชคดีนะ ผมว่าเป็นโชคดีระดับ2คือโชคดีระดับ1ผมชอบว่าถ้าเกิดว่าตำแหน่งต่อมาเนี่ยมันเป็นเลข9เนี่ยอันนี้มันหาทางออกได้ง่าย ถึงคุณจะเป็นคนคิดละเอียดนั่นแต่คือพอถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความคิดนั้นนะหรือไอเดียที่คุณคิดมากๆนะคุณสามารถจะหยิบจับมาตอนไหนก็ได้ แล้วโชคดีอันดับ2คือเลข1นี่แหละ เพราะอะไร เพราะ1พอคุณมีแนวทางพอคุณมีแนวคิดที่แบบรายละเอียดเยอะๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วคุณจะใช้ไอเดียนั้นนะคุณจะเลือกใช้แบบเด็ดขาดทันทีว่าสมมุติว่ามีกฎเหล็ก10ข้อ จะรับคนเข้าทำงาน ถ้าผ่าน10ข้อนั่นคือผ่านเลย แต่ต้องมาตรวจสอบก่อนนะว่าคุณผ่านตึ๊ดๆ10ข้อปุ๊บผ่านจบ จะไม่ถามอะไรอีกเพราะนี่คือ10ข้อที่คุณคิดในใจแล้วว่าคุณจะรับพนักงานคนนี้เข้าที่ทำงาน นี่คือข้อดีคือมันแบบมันเป๊ะ ยังไงอย่างนั้นถ้าคุณครบก็คือคุณผ่านแต่ถ้าคุณไม่ครบไม่มีอารมณ์อร่วยไม่มีแบบ ขาดไป ข้อเดียวอะไรเงี้ยไม่ผ่านไม่ผ่านคือไม่ผ่านนะครับ คือเด็ดขาดพอสมควร17นะถ้าถามว่าเทียบกับ35ที่แบบโอ้ต้องแบบรูปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตั้งใจทำงานแบบ ความเด็ดขาดอะถ้าเทียบเลเวล35นี่ก็อาจจะแบบ1เอ้ย ก็9ตัดออกไป1แต่สำหรับ17เนี่ยผมให้10เลย คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ถือว่าเด็ดขาดแล้วรายละเอียดสูงครบ รอบด้านคือถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างมันเข้าล็อกเนี่ยก็คือเข้าล็อกแล้วไปต่อเข้าล็อกแล้วไปต่อ แต่ถ้ามันไม่เข้าล็อกยังไงก็ไม่ได้ไปต่อประมาณนั้นน่ะ รายละเอียดแบบอย่างนั้นเลยประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเด็ดขาดพอสมควรสำหรับคน17ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5แล้วเขาจะเป็นคนแบบนี้สม่ำเสมอ รายละเอียดเยอะชัดเจนเด็ดขาดนะครับเป็นอย่างเงี้ยตลอดไป517เนี่ยเพราะนั้นถามว่าคนคนนี้พลาดอะไรในชีวิตไหม คือถ้าเขาไม่นับเรื่องของเวลานะ ผมถือว่าพลาดยาก แต่ถ้านับเรื่องเวลาอาจจะพลาดเพราะเรื่องเวลาเพราะเขาเป็นคนรายละเอียดตลอดเวลาใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะเพราะนั้นถามว่าคนนี้ช้าไหมตัดสินใจ ก็ช้าระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่ช้าเพราะว่าถ้าอันไหนผ่านก็คือผ่านอันไหนไม่ผ่านไม่คือมันจะไปตกหล่นระหว่างทางว่าไอ้ที่ไม่ผ่านนั่นแหละ มันจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าเขาจะยังไงเขาก็ต้องกลับไปทำให้มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย มันก็จะดูตึงๆไปนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้ <coughs> ข้อดีของเขาก็คือในจุดนี้นะที่เด็ดจริงๆก็อยู่ที่เลขวิธีการทำงานเนี่ยที่ผมว่า รากฐานไปสู่การปฏิบัตินะ เลข3มันไปตกตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งเกี่ยวกับการพอเอาไอเดียเนี่ยจะเอาไปลงมือทำเนี่ยเขาทำได้เลย เขามีความเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นเวลาที่จะบอกว่าอ่ะให้คนนี้ไปทำงานเขาเป็นแบบทำได้ตลอดอ่ะ เพราะเขาคิดมาแต่บ้านอยู่แล้วว่าจะต้องอย่างนี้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 หรือเขาเข้าไปทำงานที่ไหนก็ตามเขาจะรู้สึกว่าองค์กรนี้มีอะไรเขาต้องทำหน้าที่อะไรเขาจะศึกษาหน้าที่การทำงานของเขาจนครบถ้วนรอบด้านแล้วไปถึงที่ทำงานเขาก็ทำทันที ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดจากการทำงานต่อจากคนอื่นหรือเป็นการที่พัฒนาจากตัวเองต้องเป็นคนคิดและพัฒนา โปรเจกต์หรือไอเดียนั้นขึ้นมาอีกเขาก็สามารถทำได้ นี่คือ Mister Everything ของจริงเลยนะครับ <laughs> ทำได้ทุกอย่างแล้วทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆนี่คือจุดดีเลยแบบงานที่พลาดยากมากขยันมาก ตั้งใจเด็ดขาดชัดเจนยังไงอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา แต่ข้อด้อยคืออะไรแน่นอนครับมันเหนื่อย <laughs> มันทำทุกอย่างอ่ะ Mister Everything อ่ะมันทำทุกอย่างมันเหนื่อยมันหนัก ถ้าคุณไม่คิดว่า <coughs> จะท้อกับอะไรง่ายๆ เลขนี้ตอบโจทย์ ถ้าคุณคนตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจแล้วมีพลังเต็มเปี่ยมนะ ผมว่าเหมาะกับคนที่ทำงานองค์กรและต้องการความรายละเอียดสูงๆแล้วก็ต้องการความแม่นยำสูงๆอ่ะ อันนี้ตอบโจทย์ งานหนักอะไรคุณไม่เกี่ยงอะไรพวกนี้ ตอบโจทย์ ผมว่าคนที่เด็กจบใหม่ถ้ามีเลขแบบเนี้ยคือ <coughs> ถ้างานนั้นมันไม่จำเป็นต้องอาศัยความซิกแซกอ่ะ คือคุณไปเป็นจิ๊กซอว์เพื่อไปต่อประกอบองค์กรอ่ะให้เต็ม ผมชอบนะผมชอบถ้าเกิดเป็นงานราชการผมยิ่งชอบเลย แต่ราชการบ้านเราเนาะ <laughs> ต้องเข้าใจรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าถามว่า คนที่ดูแลแล้วมีลูกน้องเป็นคนแบบเนี้ย ผมว่างานคุณผ่านตลอดคุณต้องเก็บคนแบบนี้ไว้ เพราะเขาจะเป็นคนที่แบบคอยเก็บคอยทำคอยดำเนินงานให้คุณอยู่ตลอดเป็นนักพัฒนาที่โคตรเจ๋งเลยถ้าคุณมีลูกน้องแบบนี้นะ เขาจะเป๊ะๆแล้วก็ตั้งใจทำงานมาก แต่ถ้าคุณมีหัวหน้าหรือ ลูกพี่หรือเจ้าขององค์กรที่มีเลขนี้ เตรียมได้เลยครับว่าคุณต้องเหนื่อยแน่ๆเขาจะพาคุณทำตลอดพาคุณทำพาคุณพัฒนางานบริษัทของคุณนู่นนี่นั่นบริษัทของเขานู่นนี่นั่นให้แบบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคงทุนถาวร ข้อดีก็คือมันเจริญได้ดีครับแล้วก็มันก็พัฒนาสิ่งที่มีต่อยอดไปเรื่อยๆไม่มีหยุด แต่ข้อด้อยคือมันเหนื่อยครับ มันใช้พลังงานเยอะ ใช้ทั้งความคิดทั้งการลงมือทำทั้งการปฏิบัติแล้วก็การต้องมาดูแลว่าจะต้องอะไรต้องเป๊ะๆอะไรแค่ไหนอะไรพวกเนี้ยนะครับด้วย นะนี่คือส่วนท้ายก็ลองพิจารณาดูถ้าใครขอมานะได้ขอมาก็ดูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง <coughs> เปรียบเทียบกัน นะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้าบุคลิกอันนี้ตึงๆเลย คมเข้ม โอ้ผมมองทรงแบบทหารที่ คือทหารปกติถ้าเป็นเวลาธรรมดาเขาก็แต่งตัวเนี้ยบอยู่แล้วนะ นึกออกไหมก็แต่งตัวเนี้ยบเวลาไปทำงานอันนี้เนี้ยบยันชุดไปเวทอะ <laughs> คืออาจถ้าใครเคยดูหนังหรือว่าการ์ตูนนะครับเรื่อง Men in Black นะที่เขาแบบเป็นใส่สูทอะ ไปเจอที่ไหนก็ใส่สูทตลอดอะ ใส่สูทตลอดเวลากลับบ้านไปก็จะมีแค่ชุดสูทในการทำงานตลอดแล้วก็เสื้อนอนก็เป็นเสื้อยืด กางเกงขาสั้นแล้วแบบสีเดียวกันหมดเลยนะก็คือมนุษย์คอมพิวเตอร์ <laughs> เหมือนไม่ใช่คนอะก็แต่งชุดเดิมตลอดไปงานไปข้างนอกก็มีอยู่ชุดเดิม คือเป็นคนแต่งตัวได้จืดมากแต่ข้อดีคือมัน เนี้ยบแล้วมันดูแบบเป็น pattern แบบถ้าใครต้องการแบบไม่ได้ต้องการความเยอะในชีวิตมีอะไรก็ใส่อันนั้นแต่ไม่ได้แบบใส่แบบซกมกอะไรนะคือเขาจะเวลาจะออกจากบ้านเขาจะรีดเสื้อทุกตัว ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชุดไปเวทไม่ไปเวทมันก็จะดูแบบเหมือนออกมาจากเหมือนเราแกะ เสื้อผ้าออกจากห่อ ในงั้นตลอด ก็จะดูแบบอย่างนั้นแต่ถึงมันจะดูจืดแล้วแต่มันดูเรียบร้อย นะครับนึกออกไหมมันดูเรียบร้อยมันดูเสื้อนี่รีดรู้เลยว่ารีดอ่ะประมาณนั้นอ่ะจะไม่มีแบบทรงแฟชั่นอะไร ถ้าถามว่ามันเป็นสายเสน่ห์ไหมแน่นอนมันก็ไม่ใช่สายเสน่ห์หรอกแต่ถ้าหากคุณชอบอะไรที่มันแบบ เป็น pattern อ่ะเป็นแบบอย่างเงี้ยต้องวันไม่ได้ซีเรียสมากก็แล้วแต่ <laughs> นะครับนี่คือบุคลิกด้านหน้ากับด้านหลังนะครับไอ้เรื่องด้านหน้านะครับแล้วก็เรื่อง การตัดสินใจที่อยู่ด้านหลังนะเรื่องเสริม เลขกลุ่มแบบเนี้ยคนชอบถามว่าไอ้การเงินอ่ะ มันจะหายังไงคุณลองนึกภาพคนที่ทำงานได้แบบเป๊ะๆๆตลอดแล้วผมเชื่อได้เลยนะถ้าเป็นทำงานดีๆนะไม่มีจุดบกพร่องอะไรนะ แทบจะไม่โดนไล่ออก เพราะหนึ่งงานหนักก็เอางานเบาก็เอาอะไรที่องค์กรสั่งทำหมด ถ้าเป็นงานที่ในองค์กรเขาทำหมดนะ แล้วทำแบบเป๊ะๆด้วยไม่มีขาดไม่มีตกไม่มีบกพร่องอ่ะ ทำทุกอย่างชีวิตคือการทำงานอะไรประมาณเนี้ย คุณเป็นเจ้าของบริษัทคงไม่อยากไล่เขาออกนึกออกไหมงานมันก็จะไปเรื่อยๆ คือเงินก็ได้ตามงาน ตั้งใจหามันก็ได้มาประมาณนั้นไม่มีหรือแม้กระทั่งถ้าเลขนี้ใช้กับคนที่ค้าขายก็คือโอ้โหคุณภาพของงานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณขายมันจะเป็นแบบนั้นตลอดสมมติขายน้ำดื่มอะไรพวกนี้น้ำดื่มคุณก็จะแบบคนที่มาซื้อน้ำคุณกินนะเพราะเขาเชื่อว่าเขาจะได้รสชาติแบบนี้ <coughs> เขาจะได้การบริการแบบการส่งการบางที ร้านน้ำก็จะไปส่งน้ำใช่ไหมส่งเป๊ะๆตามเวลาบอกกี่โมงก็ไปตอนนั้นมีเงินทอนมีทุกอย่างบริการที่ตั้งแต่ <coughs> ตั้งทีแรกว่าจะต้องบริการอะไรก็จะบริการอย่างนั้นตลอด เนี่ย มันก็ได้เงินมาจากกันไงความมาตรฐาน แต่ถามว่าหาเก่งไหมก็แล้วแต่งาน เอาเป็นว่าเป๊ะผมว่าความเยอะอาจจะไม่เยอะแต่ถ้าตั้งใจหาตั้งใจทำงานดีเต็ม10ผมให้8อ่ะ ไม่มีต่ำกว่านี้ แล้ววิธีการบริหารจัดการอันเนี้ยเด่น เรียกพวกเนี้ยเงินจะออกสักบาทเนี่ย แทบจะคิดแล้วคิดอีกอ่ะ เต็ม10ผมให้10เลย <laughs> กลุ่มนี้นะเรื่องบริหารจัดการนะเต็ม10ให้10เลยรู้ว่าทุกบาทออกไปเพราะอะไร เพราะนั้นถ้าเป็นเรื่องของเก็บเก็บเก่งแต่ถ้าเรื่องหาให้สัก7 ถึง 8แล้วกันมันอาจจะดูไม่มากมายไม่ได้ดูหัว ก็ภาพรวมก็ให้8ให้8นะ ถ้ายังไม่มีอ่ะผมเชื่อว่าสักวันต้องมีเก็บ ถึงมันจะได้น้อยๆถึงเป็นพวกสตาร์ทอัพถึงมันจะได้น้อยๆก็จะค่อยๆมีค่อยๆมีเพราะรู้ว่าจะต้องใช้อะไรไงค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บมีน้อยก็แทบจะไม่ใช้ มีเยอะก็ใช้เท่าที่จำเป็นอะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหมเพราะนั้นเลขเนี่ย ถ้าถามว่าหาเลขเก็บเงินให้เนี่ยเก็บเงินแต่หาเงินไม่เก่ง หาเงินไม่ได้เก่งเท่าเลขหาเงินหรอกแต่เก็บเก่งมาก <laughs> ทั้ง35 15 17เธอคุณคิดดูว่าให้คนประเภท35 15 17ไปเก็บเงินน่ะ มันจะโหจะเขียมขนาดไหนก็สุดๆนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะนี่สไตล์เก็บอันนี้นี่สไตล์เก็บเลยกลุ่มเนี่ยนะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็คือต้องอย่างที่ผมบอกกฎเหล็ก10ข้อนะสเปค10ข้อนี้มีไหมเธอถ้ามีก็จบยาวแล้วไม่มีแบบไม่มีเลิกด้วย แต่ถ้าไม่ใช่สเปคต่อให้เป็น9ข้อ มีตั้ง9ข้อเลยนะ ไม่ใช่10ก็ไม่เอา นี่ดี <laughs> เอากับไม่เอาแค่นั้นในเรื่องความรักมันก็เลยดูตึงๆครับ แล้วเราความรักผมก็ให้5เต็ม10เลยก็คือมัน50 50อะ ประมาณนั้นอะ ถ้าผ่านก็ได้ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้ประมาณนั้นอะก็ไม่เอาไม่เอาก็ได้อยู่คนเดียวยาวๆก็ได้ประมาณนั้นนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้เรื่องของความรักก็ไม่เด่นนะครับก็ไม่เด่น นะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามซีรีส์นี้ต่อนะครับเลขกลับกัน เลขกลับกันคือถ้าภาพรวมเป็นภาพรวมแบบพวกการเงินความรักไม่ค่อยต่างแต่ถ้าเป็น detail วิธีการคิดวิธีการปฏิบัติงานเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างต่างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมรีวิวเลขกลับกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ